สำหรับเส้นทางพัฒนาทักษะชีวิตจากแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะคะ ทั้งหมดมีสี่เส้นทางนะคะ ฐานแรกคือเซฟติสท์ฟาร์มนะคะ ฐานนี้เราจะเน้นในเรื่องของทักษะทางกาย แล้วก็ทักษะทางใจนะคะ ฐานกายคือจะพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ แล้วก็การเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ ฐานนี้ทักษะหลักคือการจัดการอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมค่ะ ทักษะรองนะคะ คือการมองตนเองและผู้อื่นในแง่บวกค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กนะคะได้เรียนรู้วิถีชาวสวนย่านคลองบางมด เพื่อให้เด็กเองนะคะ ได้ฝึกทักษะชีวิตผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันค่ะ โดยกิจกรรมที่ได้ออกแบบนะคะ เราพาเด็กนะคะได้ เดินชมฟาร์มค่ะ เป็นกิจกรรมที่เด็กเองได้มองเห็นในเรื่องของทั้งผักที่อยู่ในฟาร์ม หรือสัตว์นะคะต่างๆ บางครั้งก็มีมีกิจกรรมที่เป็นฐานปิดตา เพื่อที่เด็กจะรับรู้สภาวะอากาศที่อยู่รอบรอบตัวของตัวเอง กิจกรรมถัดมานะคะ เราก็ให้เด็กได้ออกแบบนะคะ การทำอาหารนะคะ ตามโจทย์ที่ตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทอดต้มนึ่งนะคะ หรือการผัดตรงนี้เองนะคะ เราก็ให้เด็กนะคะได้เก็บวัตถุดิบนะคะที่อยู่ในฟาร์มนะคะ แล้วก็ช่วยกันปรุงอาหารนะคะ ตามโจทย์ที่ได้มีการที่ช่วยกันทำอาหาร ฐานถัดมาคือการมีการตกปลาค่ะ แล้วก็ยกยอนะคะ ได้เรียนรู้ในวิถีชาวสวนอยู่ริมคลองนะคะ ซึ่งเป็นวิถีทักษะชีวิตที่เด็กจะได้ กิจกรรมถัดมานะคะ คือกิจกรรมศิลปะจากธรรมชาตินะคะ โจทย์ที่ให้นะคะก็คือสร้างศิลปะขึ้นมานะจากสิ่งที่มีอยู่ในฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นหินดินทรายใบไม้ดอกไม้นะคะ สร้างออกมาโดยสะท้อนจากที่ ตัวเองนะคะ ว่าตัวเองมีข้อดียังไง หรือเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มหลังจากที่ทำกิจกรรมมาทั้งวันเราค้นพบอะไรนะคะ ผ่านศิลปะที่ได้แสดงออกมาเป็นผลงานของกลุ่มของตัวเองนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เด็กได้ มองเห็นถึงทักษะรองนะคะ ก็คือมองตัวเองและผู้อื่นนะคะ ในแง่บวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ ก็เป็นการออกแบบกิจกรรมสำหรับฐานนี้ค่ะ